ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะครับได้ยินข่าวเรื่องของการขยายเส้นทางต่างๆของรถไฟฟ้านะครับในกรุงเทพมหานคร รวมถึงการขยายเส้นทางของการรถไฟทำเป็นทางคู่ โครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่อยู่ในแผนแม่บทว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมี เพราะฉะนั้นคงไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ถ้ารัฐบาลชุดนี้จะมาบอกว่าเป็นแผนงานของท่าน แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยนะครับท่านทำเฉพาะเรื่องของการเร่งรัดการก่อสร้างนะครับการลงนามสัญญาการก่อสร้างทำขึ้นมาแล้วเงื่อนไขคืออะไรนะครับประชาชนได้ประโยชน์อะไร ผมถึงเรียนว่าการกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่ได้รับรู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่คนที่เป็นรัฐบาลดำเนินการอยู่เนี่ยเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปทำอะไรกัน และที่เน้นมากที่สุดก็คือว่าระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเนี่ยนะครับในหลักการนะครับเมื่อมีการขยายเส้นทางไปมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยค่าโดยสารต้องลดลงนะครับแต่ประเทศไทยนี่แปลกมากนะครับยิ่งขยายเส้นทางออกไปค่าโดยสารยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งนะครับวันนี้นะครับสูงกว่าค่าครองชีพมากเลยนะครับนี่ครับถ้าเราจะพลิกฟื้นในเรื่องของโครงสร้างนะครับได้เนี่ยเราต้องไปทราบก่อนว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันคืออะไรเริ่มเมื่อเราทราบแล้วนะครับเราสามารถมาดูและทำให้เกิดความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนทำให้ระบบขนส่งมวลชนเนี่ยเป็นของมวลชนจริงๆนี่คือความจำเป็นว่านะครับการที่เราจะพลิกฟื้นนะครับระบบโครงสร้างนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะครับทั้งประเทศเนี่ยเกิดความสุขเราต้องกลับไปเริ่มที่จุดเริ่มต้นก็คือว่ามันต้องเริ่มจากการเป็นประชาธิปไตยในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนั้นเนี่ยนะครับเราต้องไปช่วยกันนะครับแล้วก็ต้องให้เราชนะอย่างถล่มทลายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปไปแก้ปัญหาของประเทศดูแลตรวจสอบว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไปและเราสามารถทำอะไรที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นผมว่าเลิกนะฮะเลิกโกหกนะครับคือท่านอย่าเอามาตรฐานตัวเองเป็นตัววัดนะครับนะครับกรุณาเถอะนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านครับ